สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูซีในรายวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูมีเนื้อหาเรื่องคำราชาศัพท์ มาฝากนักเรียนกันนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เรามาดูความหมายของคำราชาศัพท์กันนะคะ คำราชาศัพท์หมายถึงถ้อยคำสุภาพ ไพเราะ ที่ใช้ให้เหมาะกับฐานะของบุคคลในสภาพสังคมไทย ต่อไปเรามาดูลำดับบุคคลในการใช้คำราชาศัพท์นะคะ เรียงจากระดับสูงลงไปนะคะ พระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ พระภิกษุสงฆ์สามเณร ข้าราชการชั้นสูงหรือขุนนาง และสุภาพชนทั่วไปค่ะ ต่อไปเรามาดูหมวดคำราชาศัพท์ ดังต่อไปนี้นะคะ คำราชาศัพท์หมวดร่างกายได้แก่ ผม พระเกศา หน้าผาก พระนลาฏ หู พระกรรณ จมูก พระนาสิก แขน พระกร มือ พระหัตถ์ ต้นขา พระอุรุ ข้อเท้า ข้อพระบาท ศีรษะ พระเศียร ตา พระเนตร ปาก พระโอษฐ์ คอ พระศอ ท้อง พระอุทร หัวเข่า พระชานุ แข้ง พระชง และคำว่า เท้า หมายถึงพระบาท ต่อไปเรามาดูคำราชาศัพท์หมวดเครือญาติกันบ้างนะคะ พระอัยกา หมายถึงปู่หรือตา พระอัยกี หมายถึงย่าหรือยาย พระปิตุลา หมายถึงลุงหรืออา พระปิตุจฉา หมายถึงป้าหรืออา พระชนกหรือพระราชบิดา หมายถึงพ่อ พระราชชนนีหรือพระราชมารดา หมายถึงแม่ พระเชษฐา หมายถึงพี่ชาย พระเชษฐภคินี หมายถึงพี่สาว พระอนุชา หมายถึงน้องชาย พระขนิษฐา หมายถึงน้องสาว พระราชโอรส หมายถึงลูกชาย พระราชธิดา หมายถึงลูกสาว พระราชนัดดา หมายถึงหลาน พระราชปนัดดา หมายถึงเหลน ต่อไปเรามาดูคำราชาศัพท์หมวดเครื่องใช้กันบ้างนะคะ พระวิสูตรหมายถึงม่านหรือมุ้ง พระเขนยหมายถึงหมอน พระทวารหมายถึงประตู พระบัญชรหมายถึงหน้าต่าง ฉลองพระหัตถ์ช้อน หมายถึงช้อน ฉลองพระหัตถ์ส้อม หมายถึงส้อม แก้วเสวย หมายถึงแก้วน้ำ พระสางหมายถึงหวี พระแท่นบรรทมหมายถึงเตียงนอน พระภูษาหมายถึงผ้านุ่ง พระราชหัตถเลขาหมายถึงจดหมาย ฉลองพระเนตรหมายถึงแว่นตา ต่อไปเรามาดูคำราชาศัพท์หมวดคำกริยากันบ้างนะคะ ตรัสหมายถึงพูดด้วย ทรงพระราชนิพนธ์หมายถึงแต่งหนังสือ ทรงพระสรวลหมายถึงหัวเราะ เสด็จประพาสหมายถึงไปเที่ยว ทอดพระเนตรหมายถึงดู พระราชทานหมายถึงให้ ถวายบังคมหมายถึงไหว้ เสวยหมายถึงกิน ประทับหมายถึงนั่ง บรรทมหมายถึงนอน ต่อไปเรามาดูคำราชาศัพท์หมวดคำสรรพนามกันบ้างนะคะ คำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งข้าพระพุทธเจ้าใช้กับพระมหากษัตริย์ กระผมดิฉันใช้กับผู้ใหญ่หรือพระสงฆ์ สรรพนามบุรุษที่สองคำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทใช้กับพระมหากษัตริย์ พระบรมราชินี ใต้ฝ่าละอองพระบาทใช้กับพระบรมราชชนนี พระบรมโอรสาธิราช พระบรมราชกุมารี คำว่าพระคุณเจ้าใช้กับพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ สรรพนามบุรุษที่สามคำว่าพระองค์ใช้กับพระราชา พระพุทธเจ้า เทพผู้เป็นใหญ่ ส่วนคำว่าท่านใช้กับเจ้านายขุนนางผู้ใหญ่ พระภิกษุ และผู้ใหญ่ที่นับถือ ต่อไปเรามาดูหมวดคำที่ใช้กับพระสงฆ์บ้างนะคะ 1. สรงน้ำหมายถึงอาบน้ำ 2. จำวัดหมายถึงนอน 3. นิมนต์หมายถึงเชิญ 4. อาพาธหมายถึงป่วย 5. ปัจจัยหมายถึงเงิน 6. ภัตตาหารหมายถึงอาหาร 7. ลิขิตหมายถึงจดหมาย 8. ฉันหมายถึงรับประทาน 9. ปลงผมหมายถึงโกนผม 10. กุฏิหมายถึงเรือนที่พักในวัด 11. ประเคนหมายถึงถวาย 12. มรณภาพหมายถึงตาย เรามาดูเกร็ดความรู้จากเรื่องนี้นะคะ คำว่าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ใช้กับของเล็กที่ยกได้ คำว่าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ใช้กับของใหญ่ยกไม่ได้ คำว่าพระบรมสาธิสลักษณ์หรือพระบรมฉายาธิสลักษณ์คือภาพวาดเหมือน ส่วนคำว่าพระบรมฉายาลักษณ์คือภาพถ่าย ทีนี้เรามาทำกิจกรรมเกมตามหารูปภาพ โดยให้เด็กๆช่วยกันหารูปภาพตามคำราชาศัพท์ที่กำหนดให้ถูกต้อง ตอบถูกให้คะแนนข้อละ 5 คะแนนค่ะ เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 คำว่าพระกันให้เวลา 10 วินาทีนะคะ หมดเวลาค่ะ ข้อนี้เฉลย หู ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ พระธรรมรงค์ให้เวลา 10 วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะ ข้อนี้ตอบ แหวนค่ะ ต่อไปคำว่าพระสารค่ะ ให้เวลา 10 วินาที จับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาค่ะ พระสารหมายถึง เหรียญค่ะ ต่อไปคำว่าพระกุณฑลหมายถึงอะไรคะจับเวลา 10 วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะ ข้อนี้ตอบว่า ต่างหูค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะคำว่าฉลองพระบาทหมายถึงอะไรจับเวลา 10 วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะ ฉลองพระบาทหมายถึง รองเท้าค่ะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ ผู้ชายนักเรียนทำใบพระราชานะคะ ส่วนผู้หญิงให้นักเรียนทำใบพระราชินีนะคะ ขอบน้ำใจอเจ้าสำหรับการรับชมรับฟัง หวังว่าอเจ้าคงจะชื่นชอบกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ